เฮ้ยก็แดนก็แดน
นะผมว่าจะ
เดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปลง
นั่งเรือมา
จะเอาไว้ไหม
นั่งรถไฟมาอีกสักแป๊บหนึ่งฮะ
ไม่เป็นไรครับ โลโก้ดูไบ
ก็มาเปลี่ยนรถไฟ
กระเป๋าหายใจกระเป๋าไป
ไม่ใช่ King Power ช่างมัน ก็ถามว่าคุณอังคารจะเอาไว้ไหมเอาไว้ใส่อ้วกคุณอังคารบอกไม่อ้วกก็เลยทิ้งเลย นั่งไอ้เป็น sled ลงมาก็มันมากเลยครับนั่ง
ไทยไทย
มีคนเล่นสกีอยู่ข้างบนนะ เล็กๆ
นี่ปกติว่างๆพี่ก็จะไปเล่น แฟ้มทุกอย่างทุกอย่างเรียบร้อยตู้ไปรษณีย์ของท่านเห็นไหมด้านหลังสีแดง ทิ้งที่ตู้นี้นะครับตรงนี้จะมีที่นั่งเขียนนะครับมีที่ให้ท่านเขียนแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยปรับสภาพร่างกายนิดนึงเราหันไปเนี่ยนะครับเราจะเดินผ่านรีสอร์ทนะครับอาหารกลางวันของเราเนี่ยนะครับตอนบ่ายโมง ที่นั่งเอ่อโต๊ะที่นั่ง number สิบเจ็ดนะครับไปดู number สิบเจ็ดเรานั่งได้เลยนะครับแล้วก็สักเที่ยงห้าสิบ ถ้าเกิดท่านใดไหวก็เข้าไปนั่งรอในห้องอาหารได้ละนั่งโต๊ะ number สิบเจ็ดนะ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินเนี่ยนะครับเข้าไป ในอุโมงค์นะ เราจะเดินมาตรงนี้นะครับเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้าปุ๊บเราจะขึ้นลิฟต์นะครับ ไปที่สฟิงค์ นะครับจุดสูงสุดนี่นะพอลงจากสฟิงค์ปุ๊บเนี่ยนะครับมาปุ๊บเนี่ยท่านออกจากลิฟต์ ถ้าเดินมาเส้นนี้นะครับตรงนี้เนี่ย มันยังไม่เปิดนะนะครับเปิดห้ายังไม่เปิดนะ เรามาเส้นนี้ครับ เราเข้ามาก็คือจุดตรงนี้ครับเป็น snowball นะครับแล้วก็ใน snowball เนี่ยท่านเดินมาเรื่อยๆเลยมันจะเป็นทางบันไดเลื่อนมานะครับเป็นทางเลื่อนมา เดินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเข้ามานะครับ ในนี้นะครับ มันจะเป็นถ้ำหิมะนะครับ เป็นถ้ำน้ำแข็ง แล้วก็มีแกะสลักต่างๆ พอออกจากถ้ำน้ำแข็งปุ๊บเลยนะครับ มันจะมีลิฟต์อยู่ใต้บันได พอท่านเปิดประตูออกปุ๊บเลยนะครับ ท่านจะเจอบันได ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะ ขึ้นลิฟต์ มันจะมีลิฟต์อยู่ใต้บันไดครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ พอขึ้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นบันไดอยู่ขั้นเดียว เออ ชั้นหนึ่งเดินขึ้นมา แล้วก็ออกมาที่ลานด้านนอกนะครับ เปิดประตูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยขากลับเดินกลับมาทางนี้ เดินกลับมาทางนี้ แล้วก็ลงมาทางด้านนี้มันจะเป็นลิฟต์นะครับ กดลิฟต์ลงมาเนี่ย ข้างบนจะคือชั้นสี่ เรากดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่ง ออกจากลิฟต์ตัวนี้มาเห็นไหมครับ ท่านก็จะมาเจอตรงนี้ละ แล้วก็เดินไปห้องหา ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปก็คือไปชั้นสฟิงค์เลยนะครับ เห็นไหมเบอร์สี่ เดินไปทางนี้ครับ มาดูนี่ก่อน ให้เขาเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ตอนออกนะครับ นี่คือตอนเข้าเห็นไหมครับ นี่คือตอนลิฟต์เข้าไป เวลาขาลง เราลงลิฟต์ตรงนี้ แล้วเวลาออกมาเนี่ย เราจะเข้าตรงแอตไว้เห็นไหม นะครับ แอตไว้ที่มีกวางครับ
หาเสื้อขาว หนาวที่สุด ลมก็แรง สวยดีนะหิมะลงดูน้องๆทุกคน อากาศดี
หิมะกำลังลงแรง ลงแรงเลยฮะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เราอยู่ที่จุงฟราว
ใช่แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งขึ้นไปที่จุดที่สูงที่สุด
ใช่เราเพิ่งไปผ่านจุดวิกฤตของชีวิตมานะครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่ที่ตรงส่วนของที่เห็น glacier นะครับ ถ้ากล้องแพนไปอยู่ทางฝั่ง
แพนกล้องนะแพนกล้องไป
อ่าครับ
แพน
จะเห็นนะครับ
ขอบ
นะครับ
เห็นหัวพี่ไหม
glacier นะครับผม ซึ่งลักษณะของ glacier ก็คือเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับผม
กาเซียเป็นทานน้ำแข็ง
ที่จับตัวกันอยู่ด้านบนนะครับผม
บนอะไรคะ
บนภูเขาครับ
กาเซียต่างอะไรกับกาสองตัวที่บินข้างบนไหม
อ๋อ
เป็นกาที่มา
เป็นสีดำค่ะ กาเซียเป็นสีขาวไอ้ยสีเขียวใช่กาสองตัวบินได้ กาเซียบินไม่ได้
พูดถึงกาสองตัวไปต่อกันไม่เป็นเลย
จริงๆมันไม่ได้มีแค่สองตัวนะคะ ข้างบน
มันมีกี่ตัวคะ
มีเป็นฝูงเลยนะ
นะครับคนเหรอครับฝูงอะครับ
ใช่
บีทบีทบีทเป็นพิธีกร
เออให้บีเป็นพิธีกรดิมันเมื่อกี้มัน
ขอรับช่วงต่อน้องบีทครับ ซึ่งผู้
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็
อ่ะจบแล้วครับ
เป็นกาเซียที่เพื่อนบอกนะคะ แต่บิดมองแล้วก็ไม่รู้ว่า แล้วมันยังไง ก็เขาบอกเวลาที่แดดมันส่องนะคะ ตกกระทบ มันจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งที่ไม่เหมือนหิมะ อันนี้อาจจะเป็นความพิเศษของมัน
โอ้ยเชิงลึก
มั่วชิบหาย
แต่จริงไหมก็ไม่รู้นะคะ เพราะก็คิดเอง ว่ามันน่าจะใช่ ให้
ให้ฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉันชอชิงเจ้าชอชิงชอชิง
ชอชิงชอชิงชอชิง
โอ้ยเยอะแยะโถเยอะแยะเพลงอะไรเนี่ย
ง่ายบี
โอ้ยซื้อเลยซื้อเลยมึงอ่ะ
ซื้อมา
เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
ไม่ได้ไม่ไม่รู้ทำอะไรแล้ว
โอ้โห
ขอ
อะไรเนี่ย
คอควายยังยากกว่า
เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้เราออกจากอินเทอร์ลาเกนแล้วก็จะไปลูเซน ข้างทางตรงนี้ไกด์เขาก็จอดให้มาถ่ายรูปดูวิวนะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นวิวที่สวยนะฮะวิวทะเลสาบแต่ละคนก็มาถ่ายกัน
เราจะถ่ายกันทุกคนแล้วแชร์ลง
ถ่ายเพื่อ ใช่เอ
เปิดนะจะลง
กุสนะครับสีขาวเห็นไหมนะครับนี่คือโรงแรมที่ผมบอกนะครับเป็นโรงแรมที่สวยงามนะครับอยู่ด้านบนเหมือนเป็นปราสาทเก่าของในยุคครับแล้วก็เนี่ยเรือล่องทะเลสาบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะออกจากตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีโบสถ์มีคาสิโนมีอะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินมาตรงนี้ท่านอยู่สะพานฝั่งนี้ท่านถ่ายรูปไปเนี่ยจะเห็นสะพานไม้สวยงามเดี๋ยวรถจะวนมาตรงที่หน้าร้านบุคเลอร์นะนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีร้านขาย
ตอนนี้เรามาถึงที่ สิงโตหินสลักนะฮะ ที่ลูเซิร์น ก็ตัวใหญ่มากเหมือนกันนะ <laughs> นี่เขาทำเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละของทหารสวิส ที่ตายจากการปกป้อง พระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ฝรั่งของฝรั่งเศส
ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์สิงโต เป็นตัวแทนของ ทหารสวิตเซอร์แลนด์ผู้สู้ เขาแกะสลักไว้เพื่อเชิดชูเกียรตินะคะ เรามากันสิบสามคนมาถ่ายรูปกับสิงโตอะค่ะ
ขอให้ได้กลับมาเที่ยวอีก แต่ละคน เอายัง เอาโยนเลยนะคะ
โยนเลย
ถ่ายวิดีถ่ายวิดีโออยู่ไง
อ่ะออกไปค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเดี่ยว เป็นถนนช้อปปิ้งที่จะ เดินไปพบสิงโต
เดินไปมาแล้วนะฮะ
อ่าเราไปมาแล้วตอนนี้เรา
นี่เราย้อนกลับมา
เฮ้ยขยับมาหาเราอีกนิดนึงโอเค สาม
ในลืมตาแล้วเหรอคะ
ค่ะ สามสองหนึ่ง
แต่เหมือนไม่ลืม
โอเคกางแขนนิสาม งอขึ้นนิดนึง โอเค สามสอง โอ
ตอนนี้ระหว่างรอขึ้นเรือนะครับเราก็มา
มาถ่ายรูป
เดินเล่นที่โบสถ์ เห็นอยู่ไกลๆก็เลยเดินมานะครับ
สวยมากเลยค่ะ สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ล่องแม่น้ำอยู่นะคะ โตนเลสาบ
ถูกต้อง
ที่เราพลาด
โตเลสาบ
ที่เสียมเสียมเรียบ ตอนนี้พวกเราอยู่เสียมเรียบนะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นช่วงหน้าหนาวของที่
ของเสียมเรียบ
เรียบ
อากาศก็จะประมาณไม่เกิน สิบ องศาค่ะของเสียมเรียบ
บ้านของคนชาวเขมรเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่จะอยู่บนเขาค่ะ
เขมรเขาเยอะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เร็วๆรีบกลับมาดู
ดูดูของน้องแอวสีปากสีปาก สีปากอ่อนไป เอาเข้มกว่านี้อีกใครน้องแอว
ถ้าเข้มกว่านี้ก็เลือดออก
เข้มกว่านี้ก็เลือดออกใช่ไหม
ไปทาสีใหม่
อะไรนะ
สีอ่อนไป ทาใหม่ อ๋อแขนต้องไปข้างหน้า
ไม่เห็นหน้าหันหน้ามาค่ะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองไปหนึ่งสองไป
ผ่านไปเลย